เรื่องอย่างนี้แสดงว่ามีเวลาไปโหลดเกมนะ
ชื่ออะไรนะเกมชื่ออะไรนะ
ไปเล่นใกล้ๆเลยกูจูเนี่ย
เดทเปล่าเดี๋ยวส่งให้ใน
พิมพ์ส่งมาเดี๋ยว แคปแคปหน้าเกมมาด้วยนะเป็นหน้ายังไง
ปีโป้ปล่อยเลยเดี๋ยวเราชุบเอง
ไดโนเสาร์อุ้ยทำเหมือนเด็ก
นี่เลยใช่ปะลูกห้าทุ่มปล่อยนะ
ใช่ ใช่ลูกห้าทุ่มปล่อยพี่มีเกมเหรอ
เล่นไป
แบบว่าไม่หาเกมที่มันเล่นได้เยอะๆว่าเจแบบว่าคนอื่นจะได้เล่นด้วย
ไปแล้ว
อะไรนะ
เออเดี๋ยวเราไปเล่นเกมอื่นกัน
เฮ้ยผมเฮ้ยผมมีนะผมผมผมมีผมมีเกมหนึ่งนะเล่นเล่นได้เล่นได้ทางสล็อตเลยเอาปะ
เออดิเอาดิได้ได้เยอะๆจะได้จะ
พอยพอยแบงค์อะพอยแบงค์
เดี๋ยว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 
เล่นได้สิบหกคนอะเล่นได้สิบหกคนฝั่งละแปดอะ
ให้กูเอาเคทูไปยิงค่ะ
รูปหลังจากคุยไฟรูปเสร็จถูกไหมคะ
เออเด็กเก่าใช่ไหมสรุป
เอาหักหน้าไปปะ
มาบอกผมว่าสองทุ่มถึงจะเริ่มครับก็หลุดหลังจากนั้น
เอาไปลองหน่อยเอาแป้งค่ะ
เฮ้ยเราทำเสียงไดโนเสาร์ทำไมน้องอยากเล่นเหรอ
พี่จะซื้อให้โลใช่ไหมโอเค
ได้เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ลาเดี๋ยวพี่ลาเลยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่บอก
เบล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 ซื้อให้พี่หน่อยดิเบลพี่ไม่มีอ่ะเองจะได้เป็นแบบเดือน
ไม่ถ้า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 สามถ้าสามคนน่าจะ F แล้วนะน่าจะ F แล้ว
มีผมหลุดไปแล้วแล้วก็
คน F เลยนะสาม
อีกรอบหนึ่งแค่
เจเล่นเด็กเก่าใช่ไหม
ใช่ครับ
พี่เซตแต่แต่แต่ก็เจอแล้วครับคนหนึ่งก็คือในกฎไม่ได้มีบอกจำนวนคนแล้วซึ่งพวกผมก็ไม่ผิดพวกผมก็แค่ออกมาปกป้องสิทธิ์ตัวเองในกฎแค่นั้นเองครับไม่มีอะไรเลย
พี่พี่ไปดูมาแล้วเหรอพี่พี่ไปดูมาแล้วเหรอว่ามันเล่นกันได้สี่คนอะ
ใช่ เดี๋ยวดูให้ทีนึงก็ได้แต่ว่า
พี่เพิร์ดเพิ่งบอกว่าสลับสล็อตเจไปแล้ว
ได้สักคน
อะไรนะมันวิธีเล่นยังไงอะ
สองทุ่มเลยครับขึ้นผมมากันตั้งแต่ก่อนสองทุ่มแล้วแต่ว่าเทียสบอกรับเรื่องสองทุ่มหลังคุยเสร็จแล้วครับขับรถวนมาเลยครับไม่นานแป๊บเดียวแล้วคุยออกไปได้แป๊บเดียวผมไปนั่งนัดเพื่อนบอก
เดี๋ยวชุบเองปล่อยปล่อย
ได้แถวๆนั้นแหละครับสี่สิบห้าสิบประมาณนี้ไม่เกินนี้คือยังไม่ถึงเวลาไฟชัวร์ๆครับ
ไม่เอาไม่อยากเล่นกับพวก toxic วิ่งหาได้ข่าวว่าวิ่งหาชื่อหนูทางไฟแต่หนูไม่ได้เล่นอะไรของพวกมันไอพวกเหยียดเพศ
ครับแล้วที่จะไม่ขอโทษอะไรหน่อยครับที่ไม่ได้อธิบายกฎให้ละเอียดอะไรไม่ไม่ผมผมไม่ได้อะไรนะ
น่าเกลียดมากด่าอะไรเหมือน
สี่คน
เราไม่แจ้งไม่อะไรเลยเหรอครับหมายถึงว่าไม่อธิบายอะไรให้เข้าใจนะผมผมไม่ได้อะไรนะตัวผมแต่หมายถึงว่าเวลามันมีปัญหาอื่นมันจะได้ไม่เกิด ผมผมถามเฉยนะ ถ้าไม่ขอโทษก็ไม่ขอโทษครับ ผมบอกเฉยๆครับ
ขอพี่เนาะ
พี่ครับผมขอถามหน่อยว่าอันนี้คือคือเขาเขาถามเรื่องประเด็นอะไรนี่อ่าสองทุ่มหรือว่าสี่ทุ่มตอนไหน แล้วยังไงต่อครับ
ก็กฎมันเขียนว่าถ้าหาไม่เจอจะเรียกไฟเถื่อนได้ครับ แต่เจอพวกผมคนหนึ่งก็เลยก็มาเรียกครับว่า
ไม่มัน อันนั้นมันหลังตัดสินไฟเถื่อนแล้วใช่ไหมครับเทียใช่ไหมที่เขาพูดถูกไหมถ้าที่ผมเข้าใจ
ไม่ใช่ครับก่อนครับก่อนครับหลังสองหลังสองทุ่มครับ
อ่ะสรุปเทียสี่ทุ่มหรือสองทุ่มครับสี่ทุ่มหรือสองทุ่มเทีย
นั่งได้ตรงนู้น
ผมได้อธิบาย
ข้างหน้า
ไม่แต่แต่แต่เขาเจอเรามากกว่าหนึ่งไม่ใช่เหรอ
เออไม่ใช่ไป
ได้หรอ
เดี๋ยวให้เทียสเทียสเขายังไงเนี่ยเทียสครับคือที่ผมจะคุยกันเนี่ยคือขึ้นตรง
อ่ะพูดพูดใหม่
แป๊บนึงนะ
ผมฟังเทียสก่อน
ในการที่พี่จะพูดอ่ะ ก็คือพี่ไม่รู้หรอกว่าเราจะไป loop กันมาแล้ว เจอกันมาแล้วหรือไม่เจอ เพราะฉะนั้นพวกเราต้องบอกพี่ชัดเจน ว่าเจอหรือไม่เจอ หลังจากที่คุย story ตอนสองทุ่มยี่สิบจบ
อืมแล้วไงต่อ
หลังสองทุ่มยี่สิบเราได้เจอกันไหมคะ
เจอครับ
ทางยี่สิบเอ็ดได้
ถ้า ถ้าพูดถึงสองทุ่มเนี่ย มีคนโดน loop อยู่ต่อเนื่องอยู่แล้วครับอันเนี้ย
It's not funny, dog. It
แล้วก็มีคนเพิ่ม
เทียสก็เห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยใช่ไหมเทียสเห็นไหมที่เขาตีข้างหน้าเห็นไหมเห็นใช่ไหมครับตอนนั้นตอนก่อนสองทุ่มเข้าใจไหมเห็นไหมครับเห็นไหมครับเทียสเห็นไหมที่ตีกันข้างหน้าเนี่ยตรงเนี้ย
ใช่
ถามให้ค่ะ ว่าใครเห็น
ได้ครับ
ไม่
มีเทียสวิ่งไปดูอยู่
ไอ้มีกูไปรับกูไปรับตอนตอนกี่โมงนะทางโรงพยาบาลเนี่ย
ตอนก่อนไฟอะ
ก่อนไฟสิบกว่านาทีอะ
ประมาณเออสิบนาทีได้
เออก็ก็เจอมันอยู่เลยนะกูก็ไปด่ามันอยู่เลย
อ่ะจริง ๆ หลังจบหลังจบคุยอ่ะ เราไม่สามารถ loop กันได้แล้วถูกปะจนกว่า สิบห้า นาทีถูกไหมแต่ถ้าเรา loop ต่อเนื่องกันมา อันนั้นก็ต้องไม่นับสิ
ใช่ครับก็ใช่ก็ไม่นับ
พี่เข้าใจถูกไหม
ไม่ไม่คือเขาไม่ได้ loop ต่อเนื่องนะครับเทียส
อ้าว
คือคือหลังหลัง
อ่ะถ้าอย่างนั้นอ่ะ พี่ก็ต้อง
ไม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เราก็ต้องมาแจ้งพี่หรือเปล่า
ผมขอถามเทียสก่อนก็ก็ผมมาแจ้งแล้วไง ผมมาแจ้งก่อนก่อนที่ไฟจะเริ่มนะสี่ทุ่ม
อ้าวเมื่อกี้
ไม่ใช่
แต่คุณไม่อยู่
สองทุ่มหรือสี่ทุ่ม
ไม่ใช่ ไม่ใช่
อ่ะบ้านมันผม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 รู้ให้ฟังผมรู้ให้ฟังก็คือว่าที่เขาจะสื่อคือเขา
เรา เข้าใจตรงนี้ก่อน
loop ผมมาตั้งแต่ก่อนขึ้นไฟตรงกับเทียสแล้วเทียส get ไหมคือมันต้องขึ้นไฟตรงกับเทียสก่อนถึงจะนับว่าเป็นการ loop เจออ่ะแล้วคราวเนี้ยเขาจะสื่อว่าเขาว่า loop พวกผมต่อเนื่อง loop ต่อเนื่องแบบคุยตั้งแต่ก่อนคุยเลยก็คุยอ่ะคุยแล้วเขาก็ loop ต่อเนื่องเขาจะสื่อว่าเขาอ่ะจังยังไม่นับว่าถือว่ามันเป็นเจอเพราะว่ามันเป็นต่อเนื่องตั้งแต่ก่อนขึ้นกับเทียสงงไหมครับอันนี้ผมไม่เข้าใจนะแต่ผมเข้าใจฝั่งเขาว่าเขาพูดมาอย่างนี้
งั้นพี่ก็จะบอกเราว่าถ้าเรามี loop กัน ตอนที่ ที เอส คุยจบแล้ว สิบห้า นาที เราต้องมาแจ้งพี่สิ
ไม่ใช่ผมใช่ไหมฝั่งเขาใช่ไหมฝั่งดูบอยใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ผมผมไม่ได้แจ้งอาสิทธิประโยชน์ผมของผมเองอ่ะผมไม่ได้แจ้งอ่ะไม่เป็นไรครับ มันไม่เป็นไรผมเพื่อนเพื่อนผมโดน loop ก็ตามนั้นแหละครับ
แล้วทีนี้ทำไมต่อ
ของพวกผมเอง
อาทิตย์ต่อไปเลยขั้นตอนต่อไปเลย
มีใครเห็นยี่สิบเอ็ดกับดูบอย
โดน loop ครับโดนโดนครับโดนโดนครับหน้าสภา
คุยเสร็จไหมคือที่พี่เห็น
โดนครับ
มีก่อนที่
ครับก็เรื่อยๆครับเทียสมันโดนไม่ต้องถามเราเอาไงต่อครับเอาต่อเลยก็ได้
ไม่นะชุบเร็วนะ
จบก็พวกผมโดน loop กันต่อเนี่ยแหละครับ
ไม่ใช่พี่ต้องถามข้อครับสักครู่นะพี่ต้องถามที
เขาก็บอกว่า loop ผมผมก็บอกว่าเขา loop ผมเนี่ย
แป๊บนึงนะเอ่อใครอยู่กับพี่มั่งนะตอนนั้นอะนะตอนที่คุยจบจบยี่สิบเอ็ดกับดูบอยๆอะคุยไฟจบแล้วอะ loop ขึ้นตรงกับทีเอสอะแล้วเขาได้ออกมา loop กันต่อไหมหน้าทีเอสอะหลังจากที่ยี่สิบเอ็ดกับดูบอยๆออกมามีใคร loop ต่อไหมเพราะว่าตอนที่พี่ออกมาพี่พี่เห็นแค่ยี่สิบเอ็ดอะยืนอยู่บริเวณเนี้ยไม่เห็นดูบอยๆอะ
อ่ะงั้นงั้นไม่มีใคร loop ก็ได้ครับอ่ะถ้าสมมติ
ไม่ใช่หมายถึงว่าเราข้างหน้าที่พี่เห็นอะมันมีแค่ก่อนที่จะมาคุยไฟ
อ๋อครับครับแล้วถ้าสมมติอ่ะสมมติว่าไม่เกิดพี่ไม่เห็นไม่มีก็ได้ครับแล้วยังไงต่อครับอ่ะแล้วพวกผมก็โดน loop หลังจากนั้นต่อที่ไม่ใช่ต่อเนื่องหน้าสภาจะเป็นยังไงต่อครับ
ถามยี่สิบเอ็ดไงว่าเราได้ loop กันหลังจากที่ไม่ใช่หน้าสภาไหม
ไม่มี
พี่
ถามหมอได้
โหลดเสร็จยัง
ว่าไง
โหลดเสร็จหรือยัง
ก็คือต่อเนื่องอยู่นะแต่ถ้าหลังจากตัดสินไม่มีใครหลุดมาเลย
กำลังเส
โอเค
สรุปเล่นใช่ไหม
มันใช้ดูคูดาวหมอได้ครับ
เจเข้าเกมมาแล้ว
ถ้าใครโดน loop
โอเค
เลื่อนดู cooldown
หมดแล้วป่ะตรงนี้หมดแล้วนี่นี่เหลือเหลือฝั่งฝั่งนี้
คือของเนี่ยมันมันมันใช้หลักฐานคุยกันได้เพราะว่ามันมีหมอเป็นประกาศ cooldown ครับว่าโดน loop ไม่โดน loop
ดักดักข้างในด้วยด้วย
ครับยังไงต่อครับเนี่ย
เออมันยังไม่หมดไม่ใช่หรอ
พี่ถามพี่ถามหน่อยดีหลังสองทุ่มยี่สิบมียี่สิบเอ็ดกับดูบอยๆหลุบกันหน้าโรงพยาบาลปะหลัง
มีครับมีมีมี
สองทุ่มยี่สิบ
มีเพราะว่ามันต่อเนื่องจากก่อนที่คุยไงอันนี้ผมพูดรอบที่สามแล้ว
โอเคครับ
ไม่เดี๋ยวก่อนนะมันมันไม่ต่อเนื่องนะครับมันมันไม่ต่อเนื่องนะครับเทียส
ไอ้เขาตรงนี้ก่อนนะผมว่าเขาน่าจะยังไอ้นี่งงๆอยู่อะผมอยากรู้ว่าเทียสเนี่ยที่ที่ทำตอนนี้อยู่นี่คือทำอะไรครับ
คือยังไงอะ ก็เรามาแย้งไงครับ ว่าเราเจอกันแล้วถูกไหม
อ๋อใช่ครับใช่
แต่ยี่สิบเอ็ดก็บอกว่าเราไม่เจอกัน
อ่ะแล้วงั้นดูเป็นหลักฐานได้ไหมประกาศ
ต่อเนื่อง
cooldown หมอแค่นั้นเลยครับจบเลย
ก็พี่ถึงเมื่อกี้พี่ถึงวอลไปหาหมออยู่ไง
ดูที่ ประกาศ อ๋อโอเคครับได้ครับโอเคครับขอบคุณครับไม่รู้ครับไม่รู้ขอโทษทีครับถามถามจากหมออะไรก็ได้ครับมันจะได้รู้ว่ารู้ไม่รู้แค่นั้น
โอเคครับ ก็เท่ากับว่างั้นดูเบบอยก็เจอกับทางยี่สิบเอ็ดแล้วถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับใช่
ใช่ครับ
เอายังไงอีกทีขออีกทีขออีกทีอ่ะ
ก็ยี่สิบเอ็ดเจอกับดูไบบอยแล้วถูกต้องไหมคะ
ก็ผมพูดอยู่ไงว่าผมมาตีเขาก่อนที่จะคุยพอคุยเสร็จก็ยังโดนอยู่
มันก็คือการเจอกันแล้ว
มันมันมันเกิดขึ้นก่อนที่จะคุยไงครับ
คือจริง ๆ แล้วอ่ะมันก็ควรจะหยุด loop สิบห้านาที
คุณไม่ได้บอกให้ผมหยุดไง
มันเป็นกฎอยู่แล้วอะครับ ว่าหลังจากคุยเสร็จ
ไม่ใช่คือมันมันต่อเนื่องเสร็จใช่ไหมเขาก็เขาก็หลูบกันอยู่ที่โรงพยาบาลทีนี้มันเกิดก่อนแล้วใช่ผมทำไงอะ
สิบห้านาที คือเขาไม่ได้เข้ามาคุยที่ ที เอส ด้วยกันถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับคนที่โดนลูบอะไม่ได้เข้ามา
เข้ามาผมเข้ามาผมเข้ามาผมเข้ามา
อ่าเทียสก็เทียสก็เอาเลยเทียสก็ชั่งน้ำหนักเอาว่าเทียสจะเชื่อไหน
ลองลองช่วยดูเลยก็ได้เพราะว่าผมซื้อเพนซื้ออะไรกับหมออยู่เป็นเวลาตอนตอนตอนที่เทปประกาศครับเพราะว่าพอหลังจากนี้ไปห้ามเกิดการแซะกันสิบห้าทีถ้ามีปรับ ผมยังไปซดน้ำข้างในอยู่เลย ผมผมซดอย่างเงี้ย
ยังไงครับ
เอาไงดีครับเทียสเรา
โมจิโมจิจำได้ไหมว่าคนที่หมวกเขียวอ่ะ มาเข้ามาคุย story ไหม
หมวกเขียว
ใช่ใช่ใช่เข้ามาคุยกับเราไหมในยี่สิบเอ็ดอ่ะ
อ่าเนี่ยคือตอนตอนคุยกันเทสก็
อ๋อ
นะครับสองเอ็ม
ก็เท่ากับว่าทาทางทีเอสนะครับยืนยันแล้วว่าหมวกเขียวอ่ะได้เข้ามาคุยข้างใน
อืมอ่ะแล้วเขาก็บอกเขาไม่โดนต่อถูกไหมมันก็โดนหยุดแล้วใช่ไหมทางนั้นอะใช่ไหม
เท่ากับเราต้องมาแจ้ง ที เอส ว่าเออเราโดน loop อยู่ถูกต้องไหม
ใช่ครับ
ไม่งั้นทำมันก็เลยทำให้ ที เอส อ่ะมัน
ไม่ทราบ
มันทำงานต่อไม่ได้อะครับ
เนื่อง
เข้าใจไหม
อะไรเหรอครับ
ก็ทำให้มันผิดพลาดตรงนี้ไงครับ ที่เรา loop กันต่ออะ ที เอส ก็ไม่สามารถ
อ่ะ
ให้ cooldown สิบห้านาที ใช่ครับ
ใช่ก็ผมไม่รักษาสิทธิ์ตัวเองก็ตามนั้นครับแต่มันก็สุดท้ายก็คือเจอแล้ว
ทีนี้ก็ทำไงต่อครับเทียสพอเขาไม่รักษาสิทธิ์ตัวเองแล้วมัน
ยืนบังไว้แล้วมั้ง
ไม่ไม่ครอบคลุมในกฎตรงนี้หรือเปล่าหรือว่าไง
ก็คือมันก็เหมือนอารมณ์แบบว่าคุณโดนทำอะไรผิดมาแล้วคุณไม่แจ้งแค่นั้นนะครับ ไม่แจ้งรักษาผลประโยชน์ของตัวเอง
ถ้าให้ถ้าให้พี่พูดใช่ไหมสุดท้ายแล้วอ่ะยี่สิบเอ็ดก็จะโดนเรียกมาปรับถูกต้องไหมคะ
ครับผม
แล้วพวกเราก็จะโดนหยุด
ใช่ครับ
loop แล้วมันก็จะสิบห้านาที ถ้าเกิดทางยี่สิบเอ็ดหาพวกเราไม่เจอ มันก็จะไปครอบคลุมกับตรงไฟตรงไง ไฟเถื่อน
คือมัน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 ได้เจอแค่คนนี้ครับ มันมีคนหนึ่งชื่อฮาตาลีครับพัดลมครับ ก็โดนหลุมเหมือนกันมันคือมันมันไม่ใช่แค่คนนี้คนเดียวมันก็มีคนอื่นด้วยแต่ว่าแค่คนอื่นหลุดแต่คนนี้เขาอยากตีครับ คือเขาเป็นพวกแบบชอบโดนลุมสกรรมอะครับ ก็เลยอยู่อย่างนี้เรื่อยๆ
ทีนี้พอเขาไม่
ไม่งั้นเขาโดนหลุมเขาก็แจ้งแล้ว
ทีนี้พอเขาไม่รักษาสิทธิ์ตัวเองแล้วต้องทำไงต่อครับผมอะพวกผมต้องทำไงต่อ
ไม่แต่ว่าตอนก่อนที่จะเริ่มไฟผมมาแจ้งทีประมาณเกือบสิบนาทีเลยนะครับ ก่อนที่จะ
ไม่ไม่ใช่อันอันนี้หมายหมายถึงสองทุ่มมั้งพี่ อันนี้นะเขาน่าจะหมายถึงสองทุ่มอยู่
ไม่
ที่ที่เขา
เราเราเริ่มคุย story สองทุ่มไม่ใช่เหรอแบบว่า
ใช่ใช่ใช่
มันจบตอนสองทุ่มยี่สิบ
ใช่ใช่ใช่
ยืนยืนไว้หน่อยยืนไว้หน่อย
อ่ะทำทำไมแล้วยังไงต่อ
อ่ะทีนี้คือเขาอ่ะไม่รักษาสิทธิ์ตัวเองแล้วไงต่อครับมันมันมันต้องไปไงต่อ
คือถ้าพวกเราไม่มาแจ้งพี่อ่ะ มันก็เท่ากับว่ามันคือ
เขาก็ไปโดนปรับไง
อ่ะใช่
ใช่ครับเขาไม่โดน
ก็ไม่โดน
ดำเนินต่อ
ปรับแต่ แต่คือถ้าอย่างเงี้ยมันเป็น loop ที่ต่อเนื่องกันอะเข้าใจใช่ปะ
ครับ
ถ้ามันเป็น loop ที่ต่อเนื่องกันอย่างที่เราแจ้งอย่างที่ทางยี่สิบเอ็ดแจ้งอ่ะ มันก็อืม
เอ๊ะเดี๋ยวนะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เขาออกมาเทียแล้วแสดงว่าผมหยุด loop เขาไปแล้วถ้างั้นอะหมวกเขียวที่พี่เทียบอกอะ
อืม
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะงั้นก็ไม่ต้องคุยเรื่องนี้แล้วคือไอ้เรื่อง loop ต่อเนี่ยไม่มีแล้วตอนนี้คือเขาไม่รักษาสิทธิ์แล้วอ่ะตอนเนี้ยคือเรื่องรักษาสิทธิ์ของเขาแล้ว
ครับ
พี่โหลดเสร็จยัง
อันนี้คือสองทุ่มสอง
มันเอ่อมันมันเข้ามาฟังเหมือนกัน
พี่
เปิดเสียง
แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์แล้ว
โอเค
ยืนยันกันหมดแล้ว
พี่โหลดโหลดยังอ่ะ
ไอ้เรื่อง loop เรื่องอะไรเนี่ย หลังจากนั้น
กดไลค์ส่งมาให้แล้วเหรอ
แจ้งก็คือเขา
ส่งไปแล้ว พี่โหลดจะเล่นปะเนี่ยไม่เล่นจะเล่นกับ
ทำอะไรไม่ได้
เพื่อนสองคนก็ได้
ก็ส่งได้ไหนอ่ะ
ส่งในนิตยสารแก๊งไง จะให้ส่งในดิสหรือไง เห็นบอกว่าลบเพื่อนไปแล้วนี่
ฝั่งตรงข้ามอ่ะสมมตินะมันจะโดนปรับจากเทสใช่ไหมครับเรื่องกด emote ถ้าฝั่งตรงข้ามนั่งกด emote พวกผมไม่แจ้งหรือฝั่งตรงข้ามเก็บ airdrop ก่อนทั้งที่ไม่ยังไม่ได้ตีว่าผมพวกผมไม่แจ้งมันก็คือสิทธิประโยชน์ของพวกผม ซึ่งต่อให้ผมไม่แจ้งก็จะไม่มีผลกระทบอะไรเกิดขึ้นก็แค่เขาได้ airdrop ไปฟรีหรือเขาก็กดเต้น emote โหมดใน airdrop ได้ชิวๆโดยที่แค่ผมไม่แจ้งไม่รักษาผลประโยชน์ของตัวเองก็แค่นั้นก็แค่เขาก็ได้ของเขาไป อันนี้ผมเปรียบเทียบให้ฟังเฉยๆครับ
พี่เข้าใจแต่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดเขาก็แจ้งมาว่าเขาเป็นไอ้นี่ไง อืม
คือคุณคิดไปไหนเนี่ยตอนนี้คือเขาเขาพูดแล้วเขาไม่รักษาสิทธิ์แล้วมันต้องไปไงต่อมันต้องเดินดำเนินการยังไงต่อ
โหลดเสร็จแล้ว
พวกเราก็ไปจริง ๆ อ่ะ เรื่องปรับหรือเรื่องอะไรแบบเนี้ย
มันทำไม่ได้นะ
พี่คิดตัวขอตังค์หน่อย
ใช่มันเกินเวลาไปแล้ว พวกเราอะต้องไปเล่น story
เอาดีๆพี่คิดมีปะเนี่ย
มาคุยกับ ที เอส หลังจบ story อยู่แล้ว มันสามารถไปดำเนิน story ใช่ครับ
พี่คิดบอกว่ามีแต่ขอตังค์หน่อย
สรุป
ไม่มีให้หรอก
อะไรครับ
โดนปรับเรื่องไหลครับ
ให้ให้เข้าใจตรงนี้ก่อนว่าเออมันต้องไปไงต่อ
คือเดี๋ยวเรามาคุยกันได้ครับทางดูบ่อยๆแล้วก็ยี่สิบเอ็ดแต่ตอนเนี้ยเราต้องไปเล่น story กันต่อ
อ่าคือเขาโดนคือเรียกคุยแน่ๆหลังจบถูกต้องไหม
เข้าใจไหม ใช่ครับ
แล้วเรื่องเรื่องไหลครับยังไม่เห็นรู้เลยครับเรื่องไหลครับต้องอธิบายเลยครับงั้นผมเล่นผมก็ระแวง
โอเค
เรื่องที่เราไม่ไปทัน
ใช่ครับ
fight เถื่อนไงคะ
เอา
เอา
กับเมื่อกี้เขา
โอ้
พี่ถึงบอกไงว่าเดี๋ยวค่อยมาคุยหลังจบ story fight ตรงเข้าใจไหมคะ
มันตอนนี้โอ้โหคุยกันไปนานแล้วก็คุยให้เสร็จๆเลยครับมันจะไม่ต้องค้างคาเผื่อจบแล้วก็ซัดกันต่ออีกมันจะได้ไม่
ไม่ คือเรา มี loop
ติดติดหน่วงอ่ะ
ไม่ใช่
คือเรามี
ปรับไฟเถื่อนได้วะ
story loop อยู่ตอนนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องไปเล่นกันต่อครับ
แล้วพรุ่งนี้หยุดไหมครับพรุ่งนี้หยุดไหม
หลังจบ story fight ตรง เราต้องมาคุยกัน
พรุ่งนี้หยุดไหม
พรุ่งนี้ไม่ได้หยุดครับ ถ้ามี story
โอเคครับโอเคครับได้ครับได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับตีต่อตีต่อ
โอเคโอเคโอเค
เอ้า
ครับ แล้วจะโดนปรับไหมครับเนี่ยผมไม่มีตังค์ครับจะปรับเลยครับ
ตอนนี้คือไป fight ตรงหรือว่าไป loop
เราไป
หรือไง
loop กันได้เลยครับ
โอเคครับผม
แล้วจะไม่โดนปรับใช่ไหมครับจะปรับไหมครับ
อันนี้คือเชิญออกใช่ไหม
เชิญครับ
โอเคโอเคเอ้ย loop ไหม
ถาม
จะโดนปรับไหมครับ
สรุปอะ
ขอขอคุยนะผมผมไม่มีตังค์จ่ายครับจะปรับได้ไหม
เราค่อยมาคุยหลังจบ story ครับ
ไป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 
ไม่เจอยังไม่อยากก็พิมพ์ตามเห็นมันจะไม่เจอได้ไงใน stream อะ
ได้จริงๆนะ
story นะครับผม
ใน
เฮ้ยมันตั้งค่าไงวะ
โอเคครับได้ครับ
ตั้งค่าอะไรคือ
เฮียเสียงเกมโคตรดังอ่ะไอ้เฮีย
ใน setting ไงมันมี setting
ติ้งไหนอ่ะ
setting หน้าเกมอ่ะ
โดนปรับ